พร้อมล่าสุดของทีมเทควันโดไทยมาฝากกันด้วยค่ะ โดยทางโค้ชเชนะคะ ก็ได้ขอให้พาณิภัคและรามณรงค์ค่ะ จินตนาการว่าโอลิมปิกครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนกับการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์เพื่อลดความกดดันให้กับนักกีฬานะคะ ขณะที่สำนักข่าว AP ยกให้พาณิภัคเป็นเต็ง2ที่จะคว้าเหรียญทองค่ะ เมื่อวานนี้โค้ชเชยองซอกพร้อมด้วยโค้ชวิชิตสิทธิกันก็นำเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจจอมเตะเบอร์1ของโลกในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงและจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีในรุ่น 58 กิโลกรัมชายเดินทางไปทดสอบสนามแข่งขันจริงมากะฮาริเมเซนะคะซึ่งเจ้าภาพได้สลับให้แต่ละชาติเนี่ยเข้าทดสอบทำคิว หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปฝึกซ้อมต่อที่เมกุโระยิมเนเซียมเซ็นเตอร์ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง โค้ชเชบอกว่าจากการไปดูสนามแข่งขันจริงถือว่าทันสมัยและใหญ่พอสมควรพื้นสนามแข่งขันคล้ายกับพื้นสนามของกีฬายูโดซึ่งจะนิ่มกว่าสนามเทควันโดทั่วไปแต่พาณิภัคและรามณรงค์ก็เคยมีโอกาสลงแข่งขันพื้นสนามแบบนี้ในรายการชิงแชมป์โลกที่เกาหลีใต้มาแล้วโค้ชเชก็ย้ำนักกีฬาทั้งสองคนบอกว่าให้จินตนาการว่านี่คือการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีเพื่อลดความกดดันนั่นเองนะคะรวมไปถึงการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้ก็ได้มีการใส่เสื้อเกราะที่จะใช้ทดสอบที่จะใช้ในการแข่งขันจริงด้วยค่ะ
ครับก็วันนี้ ซ้อมเช้าก็ซ้อมปกติครับก็ รอบๆที่หมู่บ้านนักกีฬาให้วิ่งลงให้ stretching ให้ physical training นะครับแล้วก็ตอนกลางวันก็เมื่อกี้ก็เราก็ให้สอนเทคนิคเรื่องกรอบไฟฟ้าตอนที่สามารถเราใช้ได้จริงๆตอนแข่งขันครับแล้วก็วันนี้ให้ใส่กรอบสองคนเราก็ให้ลองเตะดูลองสนามครับก็ปกติครับก็ทุกคนก็ รอวันแข่งขันอย่างเดียวครับก็ไม่มีเจ็บไม่มีบาดเจ็บก็ทุกคนก็ปกติครับ
ขณะที่สำนักข่าว AP ค่ะคุณผู้ชมเขาก็ได้วิเคราะห์ตัวเต็งที่จะคว้าเหรียญทองกีฬาเทควันโดโอลิมปิก 2020 ในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิง ปรากฏว่าเต็งหนึ่งเนี่ยเขายกให้ซิมเจยังนะคะซึ่งเป็นนักกีฬาจากเกาหลีใต้ โดยที่พาณิภัคนั้นถูกจัดให้อยู่ในเกณฑ์เหรียญเงิน ส่วนเหรียญทองแดงก็เป็นหูจิงหยูจากจีนกับคริสติน่าโทมิกจากโครเอเชีย พอได้ยินแบบนี้นะคะโค้ชแม็กชัชวาลขาวละอหนึ่งในทีมผู้ฝึกสอนไทยก็บอกว่าถ้าวิเคราะห์กันจริงๆแล้วเนี่ยซิมเจยังเนี่ยเป็นนักกีฬาที่เก่งในรุ่น 46 กิโลกรัมเป็นแชมป์โลก 2 สมัยในรุ่นเล็ก แต่ถ้าดูในรุ่น 49 กิโลกรัมที่ผ่านมา เขายังสู้เทนนิสของเราไม่ได้ เจอกันมา 2 ครั้ง ในรายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์ปี 2017 ที่ไอวอรี่โคสต์แพ้เทนนิสมาแล้ว แล้วก็ปี 2018 รายการชิงแชมป์โลกที่อังกฤษก็แพ้เทนนิสขาดลอย 3-11 คะแนน ยังไงก็เชื่อว่าเทนนิสมีโอกาสคว้าเหรียญทองมากกว่า อย่างไรก็ตามโอลิมปิกเกมส์อะไรก็เกิดขึ้นได้ ขออย่าประมาทคู่ต่อสู้เท่านั้น ส่วนจูเนียร์ก็ถือว่าเป็นรองหลายชาติ แต่ก็อาจมีเซอร์ไพรส์ได้เช่นกันนะคะ นี่ก็เป็นการวิเคราะห์จากโค้ชแม็กค่ะ